เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ อ๋อแล้วนี่คุณขำอะไรครับ
ก็ขับไปขี้ข้าอย่างแกไง นี่ หยุด แกห้ามเช็ดออกเด็ดขาด
ทำไมผมต้องทำตามที่คุณบอกด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่แกคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใคร แต่ที่ผมรู้ คุณไม่มีสิทธิ์มาเขียนหน้าผากคนอื่นแบบนี้
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ในเมื่อฉันเป็นลูกสาวเจ้าของบริษัทนี้
คุณเป็นลูกสาวท่านประธานเหรอครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าแกไม่อยากให้ฉันไปฟ้องคุณพ่อไล่แกออกแกก็ห้ามเช็ดไอตัวอักษรบนหน้าผากแกนี่ออก
แต่ผมทำงานในสภาพนี้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าแขกมาเห็นเขาจะคิดยังไง
ไม่มีใครเข้ามาสนใจพนักงานระดับล่างอย่างแกหรอกนะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันเนี่ยทำไมหน้าผากนายถึงเป็นแบบนั้น
หนูเป็นคนทำเองเลยค่ะพ่อ
อ่ะ แล้วทำไมลูกถึงทำแบบนั้นล่ะ
เอ้าก็หนูทำโทษพนักงานที่หลับในตอนทำงานนี่คะ
ผมไม่ได้แอบหลับนะครับ มันเป็นช่วงพัก ผมก็แค่งีบพักสายตาครับ
แกเงียบไปเลย
ท่านประธานครับ ผมขอลบหน้าออกนะครับ ผมคงทำงานในสภาพแบบนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฉันไม่ให้แกลบ คุณพ่อคะ อย่าให้มันลบนะคะแต่ถ้าลบอ่ะคุณพ่อต้องไล่มันออกนะคะ
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น แกเลือกเอา ว่าแกจะทำงานทั้งทางอย่างนี้ หรือว่าแกจะลบออกแต่ตกงาน
ท่านประธานครับ
นายได้ยินที่ลูกสาวฉันพูดแล้วใช่ไหม นายตัดสินใจเอาเองก็แล้วกัน ว่าจะเลือกอะไร
ท่านประธาน แต่ ผมทำงานในสภาพแบบนี้ไม่ได้จริงๆครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันขอสั่งให้นายเนี่ย พ้นจากตำแหน่งรปภ.ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ท่านประธานครับ ทำไมทำกับผมแบบนี้ครับ
ไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้น ตามฉันมาไปเซ็นใบลาออกที่ห้องมา อ่ะ ใบลาออกของนาย
ท่านประธาน ท่านประธานจะไล่ผมออกด้วยเหตุผลนี้จริงๆเหรอครับ
ใช่ ฉันไล่นายออก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า นายจะกลับมาทำงานอีกไม่ได้
อะฮะ หมายความว่ายังไงครับท่านประธาน
เดี๋ยวถึงเวลา นายก็จะเข้าใจเอง
อะไรคะคุณพ่อ
ก็ชุดรปภไง
หนูรู้ค่ะแต่คุณพ่อมาโยนใส่หนูทำไมคะ
ก็เพราะว่า ลูกต้องไปเป็นรปภไงแทนคุณเก่าที่พ่อไล่ออกไปนะสิ
ฮะ หนูเนี่ยนะต้องไปเป็นรปภ.
ใช่ ก็คุณเก่าที่พ่อไล่ออกไปเนี่ย พ่อเลยหาคนใหม่ไม่ทันพ่อก็เลยต้องให้หนูเนี่ยไปเป็นรปภแทน
คุณพ่อ ไม่เอาค่ะหนูไม่ทำ
ลูกจะไม่ทำก็ได้นะพ่อไม่บังคับ แต่พ่อจะระงับบัตรเครดิตทั้งหมด ที่ลูกเอาไว้ใช้ ต่อไปลูกจะซื้อของเนี่ยก็หาเงินเอาเองก็แล้วกัน
คุณพ่อคะคุณพ่อจะทำแบบนี้กับหนูไม่ได้นะคะหนูไม่ยอม
จะไม่ยอมก็ต้องยอมเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์มันเป็นของพ่อพ่อมีสิทธิ์ที่จะให้ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้
คุณพ่อ
ไม่รู้ละ ถ้าลูกอยากได้เงินก็ต้องไปทำงานถ้าพรุ่งนี้ พ่อเนี่ยไม่เห็นลูกในชุดรปภที่ป้อมยามตอน8 โมงเช้าหรอกก็ลูกจะไม่ได้เงินสักบาท
คุณพ่อ คุณพ่อคะเดี๋ยวคุณพ่อ หนูไม่ยอมนะคะยังไงหนูก็ไม่มีวันไปเป็นยามเด็ดขาดหนูจะไม่ทำเด็ดขาดคุณพ่อหนูไม่ยอมนะคุณพ่อ โถ่
เป็นรปภเนี่ย จะมายืนหน้าบึ้งใส่แขกแบบนี้ไม่ได้นะ ยิ้มหน่อยสิ
คุณพ่อ
ที่ทำงานไม่มีคำว่าพ่อกับลูก มีแต่ลูกน้องกับเจ้านาย เรียกฉันว่าท่านประธานสิ
คุณพ่อ
ยังอีก
ค่ะ ท่านประธานพอใจหรือยังคะ
ดีมากตั้งใจทำงานอย่าก่อเรื่องถ้าไม่อยากโดนหักเงิน ยังอีก บอกให้ยิ้ม
นี่ ไม่เห็นหรือไงเนี่ยฮะฉันหอบเอกสารเต็มมือเนี่ย รับหน่อย ยังนิ่งอีก ฉันฟ้องท่านประธานให้ไล่ออกซะเลยนี่
อย่าฟ้องนะคะมาค่ะมาฉันช่วย
ตามฉันมา เปิดประตูให้ฉันด้วย
คุณคะ คุณเห็นไหมคะว่าฉันถืออะไรเต็มไม้เต็มมือหมดเลยอ่ะคุณเปิดเองไม่เป็นหรอคะ
นี่ ไม่เปิดก็ได้นะ แต่ว่า ฉันเนี่ย จะไปฟ้องท่านประธานให้มาไล่เธอออก
อย่าฟ้องนะคะ เปิดก็ได้
เร็วๆแล้วก็เอาเอกสารทั้งหมดเนี่ย ตามฉันไปไว้ที่โต๊ะด้วยเข้าใจไหม
ค่ะ ขี้ฟ้องเก่งจริงเลย เมื่อไหร่จะเลิกงานเนี่ย
น้องน้องน้องลานจอดรถไปทางไหนอะ
เอ้า แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงก็หาเองดิ
เฮ้ยนี่แกเป็นรปภเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวฉันฟ้องผู้จัดการให้ไล่ออกเลย
โอ๊ย คนบริษัทนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ยไอ้อ่ะก็ฟ้องฟ้องฟ้องอย่างเดียวเลย
น้องพี่ฝากรถพี่ไปจอดให้ด้วยดิพี่รีบเดี๋ยวไม่ทันละ
เดี๋ยวก่อน คนที่นี่มันเป็นอะไรกันวะเนี่ย พ่อคะหนูไม่อยากทำแล้วนะคะไอ้รปภเนี่ย หนูไม่ทำแล้วอะ
แกต้องทำให้ได้ แกอย่าลืมสิตอนนี้บริษัทของเราไม่มีรปภ
คุณพ่อก็จ้างใหม่สิคะมันจะไปยากอะไรล่ะ
หน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ใช่จะได้คนมาง่ายนะ ก็พ่อจะจ้างมาได้สักคนหนึ่งอ่ะพ่อต้องคัดเลือก ต้องสัมภาษณ์ ต้องทดลองงานสารพัด กว่าจะได้คนที่ไว้ใจได้สักคนหนึ่ง แต่ลูกเนี่ย มาไล่คนของพ่อออกไปง่ายแบบนี้ ลูกก็ต้องรับผิดชอบแทน
แต่คุณพ่อคะ คือหนูทำไม่ได้อะนี่มันไม่ใช่หน้าที่ของหนู หนูไม่ถนัด หนูว่าคุณพ่อหาคนอื่นมาทำแทนหนูเถอะนะคะ
ยังไม่ได้หรอก ถ้าหาไม่ได้เหมือนคนเดิม พ่อก็คงไม่จ้างให้เปลืองเงินหรอก
ถ้างั้น คุณพ่อก็กลับไปตามไอ้รปภ.คนเดิมกลับมาก็ได้นี่คะ
เรื่องเนี้ย ลูกเป็นคนทำให้เขาออก ลูกก็ต้องไปตามเขามาเองสิ
คุณพ่อ แล้วทำไมหนูต้องไปด้วยล่ะคะ
ก็ลูกเป็นคนทำให้เขาออก ลูกก็ต้องไปตามเขามาเอง ถ้าลูกไม่ทำลูกก็ต้องเป็นรปภ.ต่อไปจะอย่างนั้นไหมล่ะ
คุณนัดผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่นายอยากสั่งอะไรอะสั่งได้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง
ผมว่าคุณเข้าประเด็นเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา
ที่ฉันนัดนายมาวันนี้อะ เพราะว่า ฉันอยากให้นายกลับไปทำงานที่เดิมอะ
แค่นี้เหรอครับ
แค่นี้หมายความว่าไง
คุณกลั่นแกล้งผม ไล่ผมออก แต่พอจะให้ผมกลับไปทำงาน ก็มาตามให้กลับไปง่ายๆแบบนี้เหรอครับ
แล้วนายจะให้ฉันทำยังไงอ่ะ ฉันต้องทำยังไง นายต้องการอะไรก็พูดสิ
ผมต้องการให้คุณขอโทษ สิ่งที่คุณทำกับผม แค่ตามกลับไปทำงานง่ายๆแบบนี้ มันไม่ได้หรอกครับ เพราะผมไม่ใช่คนผิด คนที่ผิด คือคุณ คุณต้องขอโทษผม
นายจะให้ฉันขอโทษนายเนี่ยนะ
แล้วที่คุณมาตามผมกลับไปทำงาน ไม่ใช่เพราะคุณรู้สึกอยากขอโทษหรอครับ ผมไม่รู้เลยนะครับ ว่าคุณมาตามผมกลับไปทำงานทำไม แต่ผมอยากให้คุณรู้ ไม่ว่าใคร ตำแหน่งอะไร ทำอาชีพไหน อยู่ระดับไหน ทุกคนล้วนมีความรู้สึก ไม่มีใครชอบให้คนอื่นมาดูถูก กดขี่ หรือเอาเปรียบตัวเองหรอกนะครับ ผมว่าคุณเองก็ไม่ชอบเหมือนกัน ถ้าเราไม่ชอบอะไร เราก็ไม่ควรทำแบบนั้นกับคนอื่น ถูกไหมครับ
คือความจริงแล้วอ่ะ ฉันก็รู้สึกผิดที่ทำแบบนั้นกับนาย คือพ่อของฉัน ให้ฉันไปทำหน้าที่แทนนาย แล้วฉันก็รู้แล้วว่ามันต้องใช้ความอดทนมากแค่ไหน ตอนเนี้ย ฉันเข้าใจความรู้สึกนายแล้วว่านายรู้สึกยังไง ฉันขอโทษ ฉันรู้ว่าฉันควรที่จะพูดมันออกมาเร็วกว่านี้อ่ะ
แค่คุณคิดได้ เข้าใจหัวอกคนอื่นมากขึ้น แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ ผมยกโทษให้คุณ
ถ้าอย่างนั้น นายกลับเข้าไปทำงานที่บริษัทเหมือนเดิมได้แล้วใช่ไหม ตกลงไหม
ครับ
ชัยโย ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆนะนาย อยากกินอะไรไหม สั่งเลย
สวัสดีครับท่านประธาน
ยินดีต้อนรับการกลับมานะ ฉันบอกแล้ว ว่านายต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิม
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับท่านประธาน ว่าท่านประธานหมายความว่าอะไร
คุณพ่อรอหนูด้วยสิคะ
หายไปไหนมาเนี่ยแพท
อ๋อ หนูไปซื้อกาแฟมาค่ะ อ่ะ ฉันซื้อมาให้ วันนี้ตั้งใจทำงานนะ แล้วก็ถ้ามีใครมาแกล้งอ่ะ บอกฉันได้เลย เดี๋ยวฉันจัดการให้
แหมถ้าลูกกลับตัวกลับใจบริษัทของพ่อเนี่ยก็ไม่มีใครแกล้งใครแล้วละ
คุณพ่อ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้ครับ